คุณรู้หรือไม่ มีพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่ง ที่ชาวต่างชาติยกย่องว่า The Great นารายณ์ จักรพรรดิแห่งตะวันออก พระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ทรงเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไทยให้โลกรู้จัก พระองค์ทรงเปิดประตูสู่โลกกว้าง ทรงส่งราชทูตไปฝรั่งเศส โปรตุเกส และอังกฤษ มีคณะทูตจากตะวันตกนับสิบหลั่งไหลเข้ามาอยุธยา จนเมืองหลวงของเรากลายเป็นศูนย์กลางการทูตยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์เป็นตำนานนั้น ไม่ใช่แค่การทูตเท่านั้น แต่คือพระปรีชาด้านการศึก พระองค์ทรงนำทัพด้วยพระองค์เอง และได้รับสมญาว่า นารายณ์ผู้ทรงฤทธิ์ นักรบ นักการทูต นักปกครอง รวมอยู่ในพระองค์เดียว วันนี้หากเอ่ยนามพระนารายณ์มหาราช คือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความรุ่งเรือง และการเชื่อมไทยสู่เวทีโลกอย่างแท้จริง